ใครเคยฝัน ว่าตัวเองรวยมั้งครับ ถูกรางวัลถูกหวย มีเงินมีทองเงี้ยใครเคยฝันมั้งครับ แล้วภาพในความฝันนี่มันเหมือนความจริงไหมเวลาเราฝันเนี่ย เอ๊ะถ้าสมมติเราถูกเงินจำนวนนี้ สมมุติว่า100 ล้าน เอ๊ะเราจะเอาไปทำอะไรด้วย อันนี้แบ่งให้พ่อ อันนี้แบ่งให้แม่เราคิดนะ คิดในฝันนะ อันนี้แบ่งให้น้อง อันนี้แบ่งให้ย่า อันนี้แบ่งให้ตัวเอง เราจะทำอะไรดี ไปซื้อที่สักหน่อยเว้ยไอ้ซื้อรถ สักคันหนึ่ง อันนี้เงินส่วนนี้เอาให้พ่อให้แม่เท่านี้ ส่วนนี้ให้น้อง ให้ญาติพี่น้องเท่านี้ ให้หลานเท่านี้ มันจะแยกในความฝันเลยนะเวลาเราฝันอะ ไอ้เงินนี้เอ้า มี100 ล้านให้แม่ไปแม่กับพ่อไปสัก20 ล้านนะ ให้น้องสักคนละ10 ล้าน ถ้ามีน้องสัก2 คนถ้ามีญาติเอาญาติเอาไปคนละ500,000อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะฝันไปเรื่อยเลยนะ เวลาเราฝันไอ้อย่างเรื่องพวกนี้เราจะสบายใจครับ เพราะว่าเวลาเราฝันนะเอ้าเหมือนเราได้ปลดปล่อย ได้ทำอะไรให้ใครแล้วไง ไม่ว่าเราจะอยู่หรือเราจะจากอย่างเงี้ย เราเหมือนเราได้ปลดปล่อย อีกหน่อยเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำได้ เพราะว่าเรามีอะไรให้เขาหมดแล้วไง อันนี้คือความฝันไงฮะ แต่ความจริงมันอยู่ในโลกความจริงมันก็ต้องทำงาน หาเงินอย่างเดียว บางคนก็หาเงินได้เก่งครับบางคนก็หาไม่เก่ง มันอยู่ที่ความสามารถของคนนะมันจริงๆมันอยู่ที่ความกระตือร้นมากกว่าใฝ่รู้ใฝ่หามากกว่า ถ้าบางคนใฝ่รู้นี่จะไป ได้นานนานและยาว บางคนเขาไม่อายไง บางคนผมเห็นนะพูดจาปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 ทางไม่ว่าทางโซเชียลหรือว่า ทางข้างนอกนะ การพูดคำจานี่โอ้ พูดให้ชักจูงให้คนอื่นมาซื้อของชักจูงให้คนอื่น มาร่วมมือชักจูงให้คนอื่นมาทำอะไรทุกอย่างที่เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะ พวกนี้ปากเขาปั๊บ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  แล้วหน้าตานี่ไม่มีวอกแวกนะพูดแบบมั่นใจอะแบบ โอ้โห พวกนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ความคิดเขาจะหาถึง หาเงินเพื่อมาเลี้ยงครอบครัว เพราะ บ้านบางบ้านบางทีมันลำบากมาก่อนไงบางบ้านก็สบายมาก่อนมันก็ไม่มีอะไรครับบ้านที่มีเงินมีทองแล้วอย่างบางบ้านที่ ไม่มีลำบากมาตั้งแต่เด็กนี่มันก็ต้องกระเสือกกระสนนะ บางคนพ่อแม่เขาก็ไม่ได้สร้างไว้ให้นะ มันไม่เหมือนกัน ถ้าในฝันนะ มีเงินมีทองมันก็วาดฝันไปได้ยาวครับ ว่ากูต้อง มีรถสปอร์ตมี แหวนมีนาฬิกามีทองอะไรประดับหรูๆหราๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อาจจะไปซื้อที่ดินทำคอนโดวาดไปยาวเลยมีที่นาที่ไร ทำสนามฟุตบอลสนามกอล์ฟ ทำตึกสูงใหญ่ๆมันก็วาดในความฝันได้นะคนเรา แต่ว่าในความฝันมันก็มีความสุขอีกอย่างเวลามันอยู่ในฝันมันก็มีความสุขเวลามันตื่นมาแล้วมันไม่ใช่ชีวิตจริงไงฮะพอมันไม่ใช่ชีวิตจริงก็เอา มาดูเงินในกระเป๋าอ้าวเหลืออยู่100-200แล้ววันนี้จะกินอะไรดีวะ ต้องรู้จักใช้เงินให้เป็นไงบางทีเงินมันน้อยไง ไอ้บางคนมีเงินเยอะแล้วก็ ใช้ไปไม่ค่อยจำเพราะว่าเงินในกระเป๋ามันมีเท่าไหร่บางคนนะ บางคนสบายจนเคยตัวไงแล้วพอลำบากหน่อยก็ รับตัวเองไม่ได้ พอรับตัวเองไม่ได้ก็โทษ ไปโทษคนอื่น ว่าทำให้เราทำให้ ฐานะเรา ไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ลำบากกว่าเดิม แต่ไม่เคยมองตัวเองว่าตัวเองเป็นคนหาหรือเปล่าหาเงินหาทองหรือเปล่า บางคนตัวเองไม่ได้หาเงินหาทองเลยเงี้ยพ่อแม่เป็นคนหาเงี้ย พอไอ้ยามมีเงินมีทองร่ำรวยนี่ก็ใช้เตอะใช้อะไรเงี้ยเพราะ ถ้าบางที พ่อแม่หาให้เราไม่ได้แล้วเงี้ย เราก็โทษพ่อแม่ว่าพ่อแม่ทำไมทำให้เราแบบลำบากยากจนอย่างนี้ ทั้งที่ว่าเศรษฐกิจ มันไม่เหมือนกันนะสมัยก่อนกับสมัยนี้มันต่างกันนะ สมัยก่อนพ่อแม่อาจจะร่ำรวยเงี้ย สมัยนี้ค่อนข้างจะลำบากหน่อย แค่ลำบากมันไม่ถึงกับ ลำบากแบบยากจนแค่นี้บางคนก็ยังรับไม่ได้เลย แบบแค่พอมีพอกินนะ บางบ้านก็พอมีพอกินเคยรวยมาก่อนเงี้ย ลูกบางคนก็รับไม่ได้ แต่ก็ไม่เคยคิดจะช่วยหาเงินนะ <laughs> มีแต่จะให้พ่อแม่หาให้นะ บางที มันก็นึกถึงแล้วในความฝันกับชีวิตจริงมันต่างกันนะในความฝันมันจะวาดมโนวาดภาพไปยังไงก็ได้ให้มันหรูหราให้เราเป็นเจ้าชายก็ได้เราก็วาดได้นะ ให้เรามีเงินมีทองให้เราเป็น ในความฝันนั้นวาดให้เราหล่อขนาดไหนก็ได้หล่อมีสาวติด มีสาวมารุมล้อม มี เบนซ์มีรถเปิดประทุนมีอะไร แม้กระทั่งวาดมโนว่าเรามีชักโครกเป็นทองทำมาจากทองยังทำได้นะถ้าประตูเปิดบ้านนะทำมาจากทองเรายังวาดมโนได้หมด เตียงทองอย่างเงี้ยเราวาดมโนได้หมดนะมีเงิน ล้นห้องอย่างเงี้ย เป็นปึกเลยหลายปึกล้นห้องแทบทับอย่างเงี้ยเราก็วาดมโนได้หมด แต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่ครับชีวิตจริง บางคนมีนะแต่ก็คงไม่กล้าเอาเงินเอาทองมากองเล่นอย่างนี้หรอก ก็คงเอาไปฝากในแบงก์ <laughs> ชีวิตจริงอะแต่มันไม่เหมือนในภาพฝัน ขนาดคนรวยเขาก็ยังไม่กล้ามาพูดอย่างนี้นะบางคนก็เขาก็ค้าขายนะ ค้าขายทำธุรกิจ มันเป็นเงินหมุนเวียนไงครับบางคนก็ต้องมีลูกจ้างก็ต้องเอาเงินจ้างลูกจ้างไว้ มันก็ต้องมีเงินที่ไปลงทุนซื้อสินค้าอะไรเพื่อจะเอามาหมุนเพื่อขายเพื่อผลิตเพื่อหากำไรไง ไม่ใช่ว่าเงิน มีปุ๊บแล้วก็ เหมือนกับว่า อยู่อย่างสบายไม่ต้องใช้อะไรทำธุรกิจก็ไม่ได้ต้องลงอะไรบางคนก็ไปลงหลายอย่างนะธุรกิจทำหลายอย่างบางทีถ้าเกิดมันไม่ดีหมดทุกอย่างมันแทบจะจบเลยนะ บางคนเขาลงธุรกิจแค่อย่างเดียวอ่ะพอมันบูมมากนะ มันก็สบายไปเลยถึงไม่ต้องทำธุรกิจที่มันหลายอย่างนะครับ แค่ทำธุรกิจอย่างเดียวก็อยู่ได้แหละบางที ไปทำมากเกินไปมันก็เหมือนว่าเอาทุนไปเอื้อหนุนกันครับ ถ้าไอ้ตรงนั้นลำบากหน่อยเราก็ต้องเอาไอ้ทางนี้ที่มันทำได้เอาไปใส่ เอาเงินเอาทองไปใส่ธุรกิจไอ้ที่มันแย่ๆนี่เลยครับเวลาทำธุรกิจหลายอย่างมันค่อนข้างจะปวดหัวอย่างนี้ อีกอย่างมันอยู่ที่คนนะครับ บางคนไปทำงานไปเจอคนที่ทำงานขี้เกียจมันก็ทำให้ธุรกิจเราแบบช้าลงบางทีจะส่งออกบางทีจะผลิตอะไรมันไม่ค่อยมีคนทำงานให้เราเงี้ย ไม่มีคนอยากจะทำโอไม่มีคนขยันให้เราบางทีเราก็ทำลำบากนะผลิตอะไรก็ลำบาก บางทีไปเจอคนขี้เกียจเนี่ยอยู่ในธุรกิจเราแล้วโอ้ยทำงานก็ช้ากว่าจะ ได้แต่ละอัน ขนาดเป็นคนเก่าแก่นะแต่ยังจะทำงานช้า เพราะว่าเขามีแค่เงินเดือนแค่ เงินเดือนทำเท่าไหร่เขาก็ได้เท่านั้น แต่เขาไม่คิดไงว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยจะอยู่ได้ไหม บางทีมีโอให้ก็ไม่อยากจะทำแต่ บางคนนะ ผมก็ว่า พรุ่งนี้ถ้าตกงานมานะก็จะรู้สึกเลยครับ พอไม่ตกงานมาก็โอ้โห ทำตัวแบบ สบาย ทำงานไปเรื่อยเฉื่อยบางคนนะบางคนขยันก็ขยัน บางคนขี้เกียจก็ขี้เกียจ บางคนขี้เกียจก็ไป แบบ เหมือนมันเป็นตัวถ่วงของเพื่อนที่ขยันเพื่อนขยันต้องแบบคอยทำให้อย่างเงี้ย ก็เรียกว่า ผมถึงบอกว่าเราทำอะไรกันแล้วแต่เราก็ต้องแบบนึกถึงไอ้ความขยันก่อน คนขยันมันก็มีเงินนะคนไม่ขยัน มันก็ จบอยู่แค่นี้ คนขยันทำไปมันก็จะเพิ่ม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 เขารู้จักทำบัญชีทำบัญชีว่าวันหนึ่งต้องใช้จ่ายยังไงยังไงยังไงมันก็อยู่ได้นะ เพียงแค่ขอไม่ให้มีลูกมีเต้าเยอะ <laughs> มีลูกมีเต้าเยอะมันก็เอาเงินไปช่วย เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆของครอบครัวเยอะนะครับ ค่าเล่าเรียนค่าอะไรค่าเสื้อผ้าค่ากินค่าอะไรเยอะแยะไปหมดค่าใช้จ่าย ก็ขอให้ ทุกคนขยันเข้าไว้นะครับวันนี้ก็รบกวนเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ